สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ godsyn Channel เพื่อนๆหลายคนคงประสบปัญหาเหล่านี้ เช่น Eden Coin ไม่พอใช้ หรือแต้มกิลด์นอกจากการบริจาคกิลด์และกิลด์วอลหาเพิ่มจากไหนได้อีกไหมนะ หรือว่าวัตถุดิบทำอาหารนอกจากซื้อทุกวันแบบจำกัดแล้ว หรือ drop จาก monster ยังมีที่อื่นอีกไหมที่สามารถหาเพิ่มได้ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำช่องทางที่หาสิ่งเหล่านี้เพิ่มค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
Easy Card ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก สะดวก ปลอดภัย ขอแนะนำร้าน Easy Card เลยนะครับ
วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถให้น้องๆสัตว์เลี้ยงที่เราจับมา ให้ไปทำงานเพื่อหาสิ่งของเหล่านี้ได้ โดยการที่เรามาที่ถุงสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็กดใช้ มาที่หน้าสัตว์เลี้ยงทำงานค่ะ เราจะเจอทั้งหมด แปด สถานที่ที่เราสามารถส่งสัตว์เลี้ยงของเราไปทำงานได้ งั้นเรามาเริ่มที่สถานที่แรกกันเลยนะคะ ศูนย์อาหาร ตรงนี้เราจะได้รับเป็นข้าวปั้นอย่างเดียวค่ะ สถานที่สอง ร้านอุปกรณ์ ตรงนี้นะคะเราจะได้สิ่งของที่สุ่มมาค่ะ ก็จะมีสุ่มทั้งหินกิล โซ่ แล้วก็อาหารระดับ A B หรือไอเทมขยะ monster ทั่วไปนะคะ สถานที่ที่สาม คาฟ่าโคค่ะ สิ่งของที่เราจะได้รับก็สุ่มมาเหมือนกันค่ะ เช่น เหรียญออฟแมว Belief Token ที่ไว้อวยพรกิล แล้วก็ขยะทั่วๆไปนะคะ สถานที่ที่สาม สมาคมสัตว์เลี้ยง สิ่งของที่เราจะสุ่มมาได้ก็คือพวกเปลือกหอย หรือว่าขวด อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงค่ะ สถานที่ที่ห้านะคะ จะเป็นสมาคมอาหาร จะสุ่มพวกอาหารแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ทำอาหารค่ะ สถานที่ที่หก Smile Assistant ตรงนี้เราจะได้เป็น Eden Coin มาเลยนะคะ สถานที่ที่เจ็ด กิลค่ะ จะได้เป็นแต้มกิล แล้วก็ Honor Proof Contribute ที่เอาไว้อัพเฟืองรูนนะคะ และสถานที่สุดท้าย Arena ตรงนี้เราจะได้เป็นเหรียญ พี วี พี มาเลยค่ะ หรือ Fighting Coin ต่อไปจะเป็นวิธีการส่งนะคะ วิธีการก็ง่ายๆเลย ให้เราเลือกสถานที่ เลือกสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการ แล้วก็กดเริ่มค่ะ แค่นี้สัตว์เลี้ยงก็จะไปทำงานให้เราแล้ว แต่ขอเสริมเรื่องการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงานหน่อยนะคะ ในแต่ละสถานที่จะมีบอกอยู่ ว่าทุกๆกี่นาทีจะสามารถหาของได้หนึ่งชิ้น เราสามารถลดเวลาในการหาได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราลดได้เยอะ เราก็จะทำรอบในการหาของได้มากขึ้นเช่นกัน วิธีการก็คือให้เราเลือกสัตว์เลี้ยงให้ตรงกับสถานที่ที่เราส่งไป วิธีการดูให้เปิดคู่มือสัตว์เลี้ยงได้เลย จากตัวอย่างนะคะ จะเปิดสุนัขตำรวจให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่เพื่อนๆเพิ่งได้กันมา ตัวสุนัขตำรวจ จะบอกอยู่ว่ามันสามารถทำงานกิลด์ได้เลเวลสอง ประสิทธิภาพการทำงานของเพชรในที่ทำงานกิลด์เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าสุนัขตำรวจเหมาะกับการส่งไปทำงานที่กิลด์มากเลยค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดเวลาการหาของนั่นเอง พอเรารู้ว่าสุนัขตำรวจเหมาะกับการส่งไปบ้านกิลด์มากที่สุด แล้วจะทำยังไงต่อดีนะ น่าจะมีเพื่อนๆหลายคนถามมาแน่นอนว่าไม่เห็นจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือนที่สมุดคู่มือบอก แล้วจะทำยังไงให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น วิธีการก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้มาที่สัตว์เลี้ยงของเรา แล้วก็เลือกตรวจสอบ มันจะเปิดหน้า skill ของมันขึ้นมา ตรงนี้ค่ะเป็นบ้านกิลด์ อย่างในภาพนี้จะเป็นเลเวลเก้าแล้ว เอ๊ะ ทำไมถึงทำเลเวลเก้าได้ ง่ายๆเลยค่ะ เราต้อง reset skill มัน ก็มาที่ตั้งค่า skill ใหม่นะคะ แล้วก็กด Talent Fruit แล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยๆค่ะ แต่ก็จะมีคนมาถามอีกว่า Talent Fruit หาได้จากไหน ง่ายเลยค่ะ มาที่เมืองพรนะคะ แล้วก็มาที่ร่างพรตรงนี้ เราจะเจอกับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าสินค้าอีเวนต์ ให้เรากดคุยค่ะ เราจะเจอกับไอเทมที่ชื่อ Talent Fruit นะคะ มีทั้งเลเวลหนึ่ง แล้วก็เลเวลห้า สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ เลเวลห้า ทุกครั้งที่รี skill skill ที่ออกจะไม่ต่ำกว่าเลเวลห้าค่ะ เราก็สามารถทำการซื้อมาได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการรี skill หลังจากที่เราทำการรี skill เรียบร้อยแล้ว เราก็ลองมาส่งกันดูนะคะ ปกติกิลจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบห้า นาทีในการหาสิ่งของนะคะ พอเราใส่สัตว์เลี้ยงที่ตรงสายไปแล้ว จะลดเหลือ สามสิบหก นาทีค่ะ นอกจากนี้ค่าความสนิทก็มีผลต่อการลดเวลาค่ะ ตอนนี้ค่าความรู้สึกดีอยู่ที่เลเวลหนึ่ง ลองมาให้อาหารที่มันชอบก่อนนะคะ ตอนนี้เพิ่มเป็นเลเวลเจ็ดแล้ว ตอนแรกน้องลดไปเหลือ สามสิบหก นาทีใช่ไหมคะ พอน้องสนิทกับเราเลเวลเจ็ดแล้ว น้องลดไปอีกหนึ่งนาทีเหลือ สามสิบห้า แล้วค่ะ ยิ่งถ้าน้องสนิทกับเรามากขึ้นเท่าไหร่ เวลาก็จะลดตามมากขึ้นไปด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แค่นี้เราก็สามารถหาของเพิ่มได้แล้ว จากการส่งสัตว์เลี้ยงไปทำงาน วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ติดตาม GodSyn Channel ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปดีๆกันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย